สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ Master Kaew หรือแม่ชีธนพรโรจนาพันธ์นะคะ
ครับผม Master K ครับนันทวัฒน์ภูกิจทิติพัฒน์ครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวสนุกๆค่ะในการสอนของโปรแกรม MRP ไปสัญจรนอกสถานที่นะคะ หรือ on-site นั่นเอง ก็ได้รับเชิญไปสอนที่จังหวัดภาคใต้นะคะ ก็คือชุมพร แล้วก็สุราษฎร์ค่ะ ก็ไปสอนเด็กๆค่ะ ก็มีความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ Master Kaew เนี่ย ได้ไป สัมผัสเด็กจริงๆ แล้วก็เด็กเยอะมากเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวตรงนี้ เราก็จะย้อนมาถึง การสอนของเราทั้งสองคนก่อนนะคะ คือตอนนี้เราได้รับผิดชอบก็คือการสอนออนไลน์นะคะ ออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มี ออฟไลน์หรือ on-site อีกส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้ทางออนไลน์เนี่ยก็จะแบ่งภาคให้กับ Master K ผู้เป็นการสอนนะคะ ทีนี้ตรงนี้ต้องให้กับ Master K ว่า เอ๊ะ การสอนออนไลน์เป็นยังไงคะ
ครับการสอนออนไลน์ของเราเนี่ย เราจะเริ่มที่ 2 ทุ่มตรงนะครับ มีระดับ 1 และระดับ 2 นะครับ ในระดับ 1 เนี่ยผมกับแม่ชีแก้วจะสลับกันสอน ในเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เราจะเรียนกัน 18 ครั้งนะครับเป็นจำนวนทั้งหมด 12 ชั่วโมง ส่วนระดับ 2 เนี่ย เราจะ สอนกันในตอนเช้าตี 5ถึง 6 โมง แล้วก็ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เป็นเวลา 30 วัน อันนี้จะเป็นในระดับ 1 และระดับ 2 ที่ผมกับแม่ชีจะสลับกันสอนครับ
ระดับ2มีกี่ชั่วโมงคะ
ระดับ 2 มี 60 ชั่วโมงครับ
แบ่งเป็นภาคเนาะ
แบ่งเป็นภาคใช่ครับ
2 ชั่วโมงก็คือเช้า1ชั่วโมงแล้วก็2ทุ่มอีก 1 ชั่วโมงใช่
2 ทุ่มอีก 1 ชั่วโมงครับ
ค่ะ ก็สลับกันเป็นไงบ้างคะในการตอนนี้คือลงสอนเต็มตัวเลยค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบห้องด้วยตัวเองไหนลองพูดลองเล่าให้ฟังที่ว่าเวลาที่เราสอนเนี่ยเรามีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนยังไงแล้วเวลานักเรียนเรียนเนี่ยเขามีความตั้งใจไหมที่จะใส่ใจในการเรียนรู้ในตอนกลางคืนนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ผู้ที่มาฝึกปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่ทำงานนะในช่วงกลางวันหรือก็ บุคคลที่เกษียณแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีเวลาช่วงประมาณหัวค่ำ เราจึงเลือกเวลาในช่วงหัวค่ำครับ ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความตั้งใจเป็นอย่างมากครับทุกคน มาเข้าเรียนอย่างตรงเวลา แล้วก็มีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติ บางคนนั้นเมื่อเรียนจบแล้วก็ยังกลับมาทบทวนอีกนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยมีความชำนาญมีความคล่องในการฝึกปฏิบัติได้มากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ ครับ
ก็ครูก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นหรอกเนาะ
<laughs> ครับ
เราเป็นครูกันแล้วเนาะก็
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะพร้อมที่จะให้ความรู้กับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติเนาะทีนี้มันมีคำถามนะคำถามหนึ่งนักเรียนเคยถาม
ครับ
Master Kaew ว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องมานั่งเรียนนั่งสอนกันเรา จริงๆแล้วการปฏิบัติเนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติที่ไหนก็ได้แล้วทำไมเราจะต้องมามีครูคอยสอนคอยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย Master Kae คิดว่ามันเป็นยังไงลูก
เป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับ เอาตัวเองเลยแล้วกันเนาะตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะได้มีโอกาสมาเรียน MRP เนี่ย เมื่อก่อนนั้นผมก็เป็นคนที่สนใจนะสนใจในการฝึกปฏิบัติแต่ว่าเราอ่านหนังสือ พอเราอ่านหนังสือแล้วทำเนี่ยบางครั้งเรามีคำถามหรือ ในสิ่งที่เราสงสัยแต่ว่า เราไขข้อนั้นไม่ออกนะครับเราไม่สามารถไขข้อนั้นออกได้แล้วมันก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ติดอยู่ตรงนั้นจนกระทั่ง บางทีเราก็ลืมปัญหานั้นไปมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับแต่พอได้มาเรียนที่ MRP เนี่ยตอนที่ผมมาเรียนในระดับที่1ก็เรียนกับแม่ชีแก้วนะครับระดับที่1กับแม่ระดับที่1กับระดับที่ 2ครับ
ใช่ไหม 9 วัน
9วันเรา แม่ชีแก้วสอนให้8ชั่วโมงนะครับเรามาเรียนกัน9วัน ก็ได้เข้าใจอะไรมากขึ้นหลายๆอย่างและเวลาเรามีปัญหาหรืออะไรเราสงสัยเนี่ย เราก็สามารถที่จะสอบถามกับผู้สอนได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ปฏิบัติ ติดหรือสงสัยแต่ไม่รู้ จะสอบถามใครถ้าเกิดว่าเราไปอ่านหนังสือธรรมนะครับ แต่การที่เราได้ มาเรียน ออนไลน์หรือว่ามาเจอตัวกับผู้สอนเนี่ย เวลามีอะไรสงสัยเราสามารถที่จะ แก้ไขปัญหานั้นได้ทันที แล้ว การฝึกเจริญสติเนี่ยนะครับ เจอกับตัวเองเลยนะว่า ก่อนที่ผมจะเข้ามาฝึกเจริญสติเนี่ย ผมเป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างหงุดหงิดง่ายแล้วก็เป็นคนที่
ใจร้อนไหม
ใจร้อนนิดหน่อย <laughs> ใจร้อนนิดหน่อยแล้วก็ เรียกว่า บางครั้งเราก็เป็นคนที่ชอบคิดถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ พอเราได้มาฝึกการเจริญสติเนี่ย การเจริญสติฝึกให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราถึงรู้ว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่เราคิดในอดีตเนี่ยหรือกังวลกับอนาคตเนี่ย อดีตมันผ่านไปละอนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง บางสิ่งบางอย่างมันไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ การที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ย จิตของเราจิตเราเนี่ย พระอาจารย์ท่านบอกว่าจิตคือลูก สติคือแม่นะครับแม่มีหน้าที่พาลูกกลับบ้านนะครับ การที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เราจะกลับมามีสติ แล้วสติเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเมื่อสติมาปัญญาจะเกิดนะครับ ผมได้ใช้วิชา MRP เนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานหลายๆอย่าง ทำให้การทำงานของเราเนี่ยดีขึ้นรู้จักควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ของผมที่เรียกว่าได้นำเอาวิชา MRP มาใช้ในชีวิตประจำวัน ครับ
สาธุนะคะ
ครับ
ดีงามมากนะคะก็เนี่ยสิ่งที่เราชี้วัดกันนะว่าทำไมเราจะต้องมีครูสอนนะคะคือการมีครูสอนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีบางทีเราติดขัดเราไม่สามารถจะไขข้อปัญหานี้ได้แล้วเราก็จะเอาความรู้สึกของเราเนาะไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วก็ไปถามคนอื่นซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ปฏิบัติเหมือนทางของเรางั้นคำตอบมันก็ไม่ใช่ทีนี้ถ้ามีครูสอนเป็นตัวต่อตัวหรือให้ความรู้ตรงนี้ได้ชัดเจนเนี่ยมันเป็นผลดีแล้วก็ครูสอนในที่นี้ก็คือตัวมาสเตอร์เองทั้งหมดเนี่ย เวลาที่คำถามที่มาในส่วนหนึ่งของลูกศิษย์เนี่ยค่ะนักเรียนเนี่ยค่ะถ้าเป็นคำถามที่เราไม่สามารถตอบได้นะคะซึ่งเป็นคำถามที่เชิงลึกเกินไปเนี่ยเราจะไม่ตอบกันนะคะเราจะถามมาสเตอร์ทีเพื่อให้ไขข้อตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นความละเอียดมากๆของการที่เราจะได้ ส่งต่อให้อย่างถูกต้องนะคะดังนั้น MRP เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่สามารถเลือกได้ทุกสถานที่เลยนะคะแล้วก็ เป็นการพาจิตกลับบ้านได้ง่ายๆมากแค่เรามีความรู้สึกตัวแล้วการรู้สึกตัวของเราก็คือลมหายใจ ทีนี้ลมหายใจเราก็ใช้รหัสต่างๆนะคะเชื่อมโยงให้เรานั้นกลับมารู้สึกตัวอย่างเช่นวันนี้เราโกรธนะโกรธจังเลยเห็นหน้าปุ๊บโอ้โหมีอารมณ์ทันทีเลยฉันไม่อยากเดินผ่านเธอเลยอะไรเงี้ย เคมาปุ๊บ แบบไม่อยากเห็นหน้าเลยเดินหนีอะไรเงี้ยเราหยุดตัวเองนะคะแล้วก็ ดึงลมหายใจค่ะแล้วเราก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะดูตัวเราว่าเรากำลังเผชิญกับ
ครับ
PP ตัวเนี้ยเราจะสามารถก้าวข้ามได้ไหมเราสามารถก้าวข้ามได้เพราะ สิ่งต่างๆที่มากระทบเราไม่ได้มีผลกับเรานะแต่เป็นเพราะเราจิตเราไป รับสิ่งนั้นมาแล้วทำให้เรามีอารมณ์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราก็พร้อมที่เป็นมารตลอดเลย หน้านิ่วคิ้วขมวดนะคะบางวันก็ยิ้มบ้างบางวันก็หัวเราะบ้างบางวันก็ หน้าเฉยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์มีความเปลี่ยนแปลงเสมอเลยอย่างเช่นมาสเตอร์เคเมื่อก่อนก็เป็นนักเรียนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งใครจะไปคิดว่าวันนี้เราก็มานั่งให้ความรู้ของโปรแกรม MRP นะคะวันนี้ก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอกับพวกเราชาว MRP นะคะแล้วเราก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นตัวมาสเตอร์เองที่ไปสอน
ครับ
เด็กๆอยากรู้ไหมว่าเป็นไง
อาใช่ๆเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆตอบรับดี
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมาก
<chuckles>
ตื่นเต้นในที่นี้คือไม่ได้ตื่นเต้นกลัวนะคะแต่ตื่นเต้นเห็นเด็กๆอ่ะซึ่ง300กว่าคนอ่ะเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วก็ครูก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงนะเพราะว่า ที่สำคัญนะคะมาสเตอร์ดีใจมากตรงที่ว่า นักเรียนสมัครใจมาเองค่ะ
อืม
คือพอนั่งปุ๊บมาสเตอร์ถามว่าอ้าวไหนตอบ คือเราไม่สามารถที่จะเรียกตัวเราว่ามาสเตอร์ได้เพราะว่าอยากให้เขามีความสนิทสนมกับเราให้เขาไม่กลัวเราก็เลยเรียกว่าแม่ครู ไหนลองตอบแม่ครูหน่อยซิว่าโดนบังคับมาหรือมาเองคำถามเรายังไม่ทันจบเลยค่ะเด็กนักเรียนตอบว่ามาเองครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเองค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ทีนี้ในวิธีการสอนนะมาสเตอร์เคสนุกมากเพราะอะไรคะเราต้องมี
ครับ
เขาเรียกว่าปัญญาเราต้องเกิดตลอดเพราะว่าเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะต้องสอนยังไงใช่ไหมคะทีนี้ในปัจจุบันนี้เราจะสอนอย่างไรล่ะให้เด็กเขาเข้าใจว่าเนี่ยคือการเจริญสติแต่
อืม
ไม่ให้เขารู้สึกว่าโอ้ฉันต้องมานั่งหลับตาอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย ในตรงนั้นนะคะมาสเตอร์บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่มีสติเนี่ย จิตเราจะเตลิดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสอนอะไรแบบไหนเพราะส่วนมากคนจะมีแผนการดำเนินงานทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยไม่อะมาสเตอร์ก็ดุยเลยก็ให้เขานั่งแล้วก็ เล่าเรื่องราวที่มันมี action เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตอนที่สอนนักเรียนเนาะนักเรียนเขาก็มีความสนุกแล้วก็ตอนที่เราบอกว่าให้เขานั่งหลับตาเขาก็หลับตาค่ะแล้วก็ใช้เวลาซึ่งเราก็ต้องมีเทคนิคเนาะว่า20นาทีเนี่ยสำหรับเด็กที่ไม่เคยที่จะฝึกเลยเนี่ยเขาก็จะยากอยู่เราก็ต้องหาวิธีที่มีลูกเล่นลูกชนให้เขาเพื่อให้เขาก้าวข้ามปัญหาตรงนี้ได้ที่สุดแล้วเขาก็นั่งได้20นาทีค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือวิธีการสอนเนี่ยความเมตตาของเราต้องเป็นหลักมากๆเลยค่ะคือความอดทนแล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่จะให้เขา ได้เห็นว่าการที่เขานั่งหลับตาเนี่ยเขาได้อยู่กับอะไรบ้างอะค่ะตรงนี้ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเด็ก365คนซึ่งไม่ใช่เรื่องน้อยๆหรือไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะก็ผ่านไปด้วยดีตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจที่ MRP เอาอยู่ค่ะ
ครับและเด็กที่เขามาฝึกเนี่ย แม่แก้วคิดว่าเขาจะได้อะไรครับ
อ๋อตรงนี้นะคะที่แม่แก้วไปตรงนี้ แม่แก้วก็ไม่ทราบเลยว่าจะมีเด็กเยอะขนาดนี้แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเอาจริงๆเวลาที่เราไปสอนเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจในโปรแกรมอยู่แล้วนะคะแต่ การคาดหวังว่าผู้ที่ฝึกจะได้อะไรเนี่ย
ครับ
มาสเตอร์เนี่ยจะแทบจะไม่ได้คาดหวังค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่บุคคลนั้นที่เขาฝึกแล้วเขาจะได้รู้อะไรบ้าง
อืม อืม
ทีนี้ข้อของเด็กเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ มาสเตอร์แก้วเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้อะไรแต่ขอแค่ให้เขารู้ลมหายใจอย่างเช่นมาสเตอร์บอกเขาว่า วันนี้เราทำการบ้านไม่ได้ เราจะทำยังไงให้เรามีสมาธิให้จิตเรานิ่งขึ้น เพราะเด็กเนี่ยเขาจะไม่คุ้นกับการคำว่าเจริญสติ เราก็ต้องใช้สมาธินะคะ ทีนี้ให้เด็กเขาเห็นว่าเวลาที่เราจะมีสมาธิเราต้องทำยังไงเราเขียนหนังสืออยู่จิตเราวิ่งไปหาเพื่อนเงี้ย เรามีสมาธิไหมเขาตอบได้ว่าเขาไม่มี เพราะว่าเขาจะไปอยู่กับเพื่อนเงี้ย แล้วก็ให้เขาใช้ลมหายใจ
อืม
B1
อืม
ให้ใช้ลมหายใจ B1 ค่ะ ตรงนี้อะค่ะ มาสเตอร์ก็เลยมองว่าเด็กได้ประโยชน์ตรงนี้มากกว่าให้เขารู้จักแค่ B1 B2 B3
ครับ
แค่นั้นเองค่ะ เขาก็อยู่ได้แล้วก็
อืม
นั่งกันได้ 20 นาทีค่ะ แล้ว
อืม
ก็สนุกค่ะ แบบว่าตื่นเต้นในเรื่องของการที่ว่าเราจะทำยังไงให้เด็กนั่งได้
<coughs>
20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อันนั้นเป็นเรื่องยากครับ <chuckles>
ใช่ ยากมาก เด็กโตนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาเด็กเล็กนี่สิ เด็กเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โฮ อย่างกับจับปูใส่กระด้งอะค่ะ แล้วเขาก็มีความแปลกใหม่กับสำหรับแม่ชีไม่เคยเห็นแม่ชีค่ะ เขาก็จะมารุมกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ความรู้สึกตรงนี้อะ สิ่งใดที่ สมมุติว่าเป็นเราอะ ถ้าเราโฟกัสสิ่งใดเนี่ย เราก็จะจ้องให้ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรถูกไหม เด็กเขาก็เหมือนกัน เขาโฟกัสมาที่ตัวแม่ชีนะ
อืม
แม่ชีก็เลยเอาตัวแม่ชีเป็นหลักก็คือนั่งให้เขาเห็นว่า เออเรานั่งท่านี้นะ ทุกคนนั่งเหมือนกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเขาทำได้
อื
เขาทำได้
ม
อันนี้มาสเตอร์ก็คิดว่า ประโยชน์ที่ได้ แม้ว่าวันในขณะที่สอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้ แต่ ในสถานที่ตรงนั้นมีทั้งคุณครู มีทั้ง รุ่นพี่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาก็จะเอาไปใช้ในการที่พาเด็ก ก่อนที่จะเข้าห้อง
อื
นั่งเจริญสติ
ม
หรือเขาใช้คำว่าสมาธิเนาะ
ครับ
5 นาที 10 นาที ตรงนี้รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของ
ครับ
MRP เนี่ยหลากหลาย เราไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว
ครับ
เราสามารถใช้อิริยาบถต่างๆได้ใน
ในการฝึกเจริญสติใช่ครับ
ใช่ใช่ถูกไหม
ครับ
ทีนี้ของเด็กๆเนี้ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยเขายังไม่รู้งั้นเราก็ต้องใช้วิธีนั่งก่อนตรงนี้นะคะ ก็ฝากต่อไปนะคะถ้ามีองค์กรใดหรือใครที่มี ต้องการให้ฝึกการฝึกจริงๆนะคะฝึกดูลมหายใจฝึกให้เขามีสติแล้วก็มีสมาธิอยู่กับตัวเองด้วยการใช้หลักสูตรของโปรแกรม MRP นะคะพวกเราเหล่ามาสเตอร์ทั้งหลายเนี่ยพร้อมที่จะไปส่งต่อให้นะคะพร้อมเสมอเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่
ครับ
ควรนำมาใช้กับชีวิตประจำวันแล้วก็ควรส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆเพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเด็กๆพวกนี้เขาก็จะเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่ ไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่เป็นภาระของทางครอบครัวหรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่ถ้าทุกคนมีสตินะคะอย่างน้อยเนี่ยใน1วันน่ะมีสติอยู่สัก2ชั่วโมงก็ยังดีกว่าไม่มีเลยใช่ไหมคะ Master K
ใช่ครับ
ทีนี้
<chuckles>
เรื่องของเด็กจบไปแล้วทีนี้เราย้อนมาเรื่องของผู้ใหญ่นะคะตอนนี้ให้ Master K ลองเล่าซิว่า
ครับ
ในการสอนเป็นอย่างไรบ้าง
ในการสอนออนไลน์ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติเนี่ย หลายๆคน นำไปใช้ในการทำงานด้วยครับ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากที่เขาเคยมีความวิตกกังวล หรือมีความที่เรียกว่า ไม่อยู่กับปัจจุบันเขารู้จักการที่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน พอกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำให้เขามีสติมากขึ้น และเมื่อมีสติเนี่ย สามารถที่จะเอากำลังตรงนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการงานได้ครับ
สติเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะ
เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ
ใช่คือที่ Master Kaew บอกว่ามหัศจรรย์ยังไง อย่างเช่นเรากลัวมีความกลัวนะคะ ความกลัวเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นด่านที่ตัดเราออกจากทุกสิ่งทุกอย่างจริง ไม่ว่าจะกลัวการแสดงออก กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่
กลัว สิ่งที่เกิดขึ้นฉับพลัน
ครับ
คือตรงนี้มันบั่นทอนมนุษย์หมดเลย
ครับมันเป็นเหมือนกำแพงที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่
ครับ
ทีเนี้ยพอเรามาฝึกตรงเนี้ย เราเห็นถึงความกลัวที่เกิดขึ้นนะคะ เท่ากับว่าเราเป็นผู้ดูตัวเองเนาะ
ใช่
เราเป็นผู้เหลือบมองตัวเอง พอเราออกจากความกลัวตรงนี้ได้ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นอย่างตัวมาสเตอร์เองเนี่ยมาสเตอร์เนี่ยไม่เคยที่จะมาพูดหน้ากล้องหรือว่าขึ้นไปบนทีวีหรือขึ้นไปบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เคยเลยแต่ เวลาออกไปข้างนอกก็ไม่เข้าใจว่าต้องลุยงานนะคะแล้วก็ไปยืนพูดหรือไปนั่งพูดซึ่งตรงนั้นน่ะก็จะเป็นหน่วยงานต่างๆที่อยู่ตรงนั้นเนาะแต่มาสเตอร์ก็สามารถที่จะ ดับความตื่นเต้นได้โดยการที่กลับมารู้สึกตัวแล้วก็มี รหัสนี่แหละค่ะเพื่อช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายได้ค่ะตอนนั้นตื่นเต้นมากเลยเขาให้ไปพูดตรงข้างหน้าแล้วก็มีแต่ข้าราชการทั้งนั้นใช่ไหมตอนที่ไปชลบุรีปรากฏว่า
อืม
B6 เต้นแบบว่า
<laughs>
ตึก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 ค่ะเราก็โฟกัสเนาะโฟกัสอยู่กับ B6 เงี้ย
ครับ
หายใจลึกๆแล้วก็ไปโฟกัส B6 สักพักหนึ่งอาการตื่นเต้นก็ค่อยๆดับลง
ค่อยๆทุเลาลงใช่ไหมเออ
ใช่เราเห็นเลยนะเราเห็นเหมือนน้ำที่มันขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลงเลยจนกระทั่งแห้งพอดับสนิทแค่นั้นน่ะปัญญาก็เกิดขึ้นมาว่าเราจะพูดอะไรทั้งๆที่เราไม่ได้มีสคริปต์นะคะเราก็จะพูดไปนะคะพูดไปพูดเท่าที่
<chuckles> อืม
เราพูดได้แล้วก็มันจะมีตัวบอกเราว่าเราจะพูดแค่ไหน
ครับ
แล้วก็จะพูดแบบไหน
<chuckles>
จะพูดเร็วพูดช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวมาสเตอร์เองก็จะมีเสียงบอกตลอดเวลาว่า ตรงนี้ช้าหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นไปตามนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเสียงของแม่เสียงสติคอยบอกเราตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่มีสติอะเราจะกลัวความกลัวจะทำให้เราพลาดทุกอย่างเลย1เราจะไม่กล้าแสดงออก2เราปฏิเสธทุกอย่าง3เราจะหลบเลี่ยงคนหมดเลยนะคะอันนี้น่ากลัวหนักกว่าความกลัวที่กำลังเกิดขึ้นอีกนะคะ ดังนั้นการเจริญสติด้วยโปรแกรม MRP นะคะที่เราต้องย้ำบ่อยๆว่าโปรแกรม MRP เพราะว่า มีข้อแตกต่างจากอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าการเป็นโปรแกรมเนี้ยทำให้เราเห็นชัดว่าเราจะเดินไปทางไหนแล้วก็ชัดเจนมากโปรแกรมนี้ถูกถอดรหัสมาจากสติปัฏฐานทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นใครเรียนแล้วเอาไปเทียบกับสติปัฏฐานมาสเตอร์มั่นใจว่า สิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้เนี่ยเป็นการลงมือทำด้วยตนเองอะแล้วประสิทธิภาพของการได้เนี่ยคือได้ด้วยตัวเองถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เราก็จะไม่ไปเป็นมาสเตอร์กันถูกไหม
อืม
เราก็จะไม่มานั่งตรงนี้หรือว่ามาสเตอร์เคว่ายังไงคะ
อืมใช่ครับคือถ้าเรา ไม่สามารถที่จะ เรียกว่า มีกำลังของสติ เราก็ไม่สามารถที่จะ มาหยุดที่นี่แล้วหรือมาสอนกับทุกท่านได้นะครับ
ทีนี้สิ่งที่หลากหลายนะคะก็คือ การเจริญสติเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะอย่างของMRP เนี่ยก็จะมีเลเวล1 2 3 4นะคะเลเวล3เนี่ยเราก็จะเป็นการเดินยืนนั่งนอนเนาะ
ครับ
เป็นการเดินยืนนั่งนอนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เพลิดเพลินค่ะแล้วก็มีความสนุกในการที่เราใช้การเจริญสติค่ะเดินเราใช้อะไรยืนเราอยู่ยังไงนั่งเราอยู่ยังไงนอนเราอยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างเนี่ยเป็นการขัดเกลาตัวเองออกจาก PP ทั้งหมดเลยหรือว่ากิเลสนั่นเองนะคะ อย่างเช่น อยู่ที่นี่เราต้องตื่นตีสามตีสองกว่าตีสามใช่ไหมคะ
ตี สี่
<laughs> เพื่อที่จะมาเรียนตอนตีสี่ใช่เราต้องเตรียมตัวคิดดูแล้วกันหน้าหนาวเนี่ย
มาเรียนตอนตีสี่
มาสเตอร์เชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากลุกจากที่นอนแน่นอนเลยแต่ เราหลายๆคนต้องลุกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าขัดเกลาตัวเองแล้ว
ครับ
ทีนี้มาสเตอร์เคเห็นไหมว่าเวลาที่ เราตื่นเช้าอะสมมุติเราตื่นตีสามอะแต่ว่ามันมีช่วงไหนที่เราไม่ได้ตื่นเราไม่ได้ทำงานเนาะเราก็อยากนอนพักแต่เราก็ต้องตื่นโดยอัตโนมัติเป็นไหมคะ
ใช่เป็นครับ เป็นครับ
แล้วทำยังไงคะตอนที่
ก็บางครั้งถ้ากายตื่นมาแล้วเนี่ยเราก็มานั่งปฏิบัติ ครับ มานั่งปฏิบัติ
ไม่ให้เสียประโยชน์ไม่ให้เสียประโยชน์นะคะก็เป็นสิ่งที่งดงามนะคะมาสเตอร์แก้วกับมาสเตอร์เคก็ฝากเอาไว้นะคะว่าสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอ
<laughs>
ของมาสเตอร์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วลองหยุดสักนิดหนึ่งนะคะ หันมาดูสักหน่อยหนึ่งว่า เอ๊ะ ที่มาสเตอร์ทั้งสองพูดเนี่ยมีประโยชน์อะไรกำกับอยู่นะคะ แล้วเราลองนำไปพิจารณาซิว่า สมมุติว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเกียจคร้านจังเลยนะ กลับบ้านเหนื่อยจังเลยนอนดีกว่า เราลองนั่งเจริญสติสัก 20 นาทีนะคะ แล้วประโยชน์ที่จะได้เนี่ยมากมายเหลือเกินฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอ ถ้าเรารู้จัก ขัดเกลาตัวเอง แล้วก็ขยันหมั่นเพียรนะคะ วันนี้เราก็ต้องลากันแล้วนะคะ Master Kaew กับ Master Kay ก็ฝากเรื่องราวดีๆเอาไว้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สาธุค่ะ
ครับ สวัสดีครับ